จิตมา
ครับกับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ สวัสดีปีใหม่ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้ผมก็อยู่ที่อ่าว่าจะมาล่องแพกับ บรรดาน้องๆเพื่อนๆครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปล่องแพที่เขื่อนเขาแหลม
กดสแกนนะครับ สแกนได้ไหม
โอนโอน
โอนครับนะครับ
โอนโอนโอน
เนี่ยเลขเลขบัญชี
เลขบัญชีนะครับ
โอเค ครับแวะซื้อไก่ต้มน้ำปลา
เนี่ยป้ายป้ายเหลืองเนี่ยห้าศูนย์เจ็ดเนี่ย
ครับตอนนี้เราก็มาเมืองกาญครับเพื่อนๆครับ อ่าพอดีมอเตอร์เวย์ก็วิ่งเส้น บางใหญ่ มอเตอร์เวย์บางใหญ่
นคร
กาญจนบุรีนะครับตอนนี้
นครปฐม
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปล่องแพครับแล้วก็วันขึ้นปีใหม่ก็มีการขึ้นบ้านใหม่ของน้องไม้นะครับ ช่างไม้ อ่า
รุ่งเรืองกัน
กันศาสตร์รุ่งเรืองกันศาสตร์ครับ ครับก็ทีมมากับทีมงานเราครับแก๊งเดิมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ อ่าตรง เส้นที่จะไปเขื่อนเขื่อนอะไรนะเขื่อนเขาแหลม
ศรีนครินทร์
เขื่อนศรีนครินทร์ครับไปล่องแพกันก่อนครับล่องแพคืนหนึ่งแล้วก็
ใช่ใช่ ศรีนครินทร์
วันที่พอรุ่งเช้ามา วันที่สามประมาณสิบเอ็ดโมง
สามสิบเอ็ด
วันที่สามสิบเอ็ดก็จะเดินทางไปอ่าขึ้นบ้านใหม่ของเสี่ยไม้ครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆดู บรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับริมเขื่อนครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึง ทางที่จะลงแพแล้วนะครับ
น้ำท่วม
อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
เรือติดล้อ
ครับ
อ่าไม่ใช่สี
โอ้ข้างล่างก็เป็น
สีจังหวัดกันติดล้อ
แพเยอะแยะเลยครับข้างล่าง
นั่นไงเรือเรือ
ครับ
ใช่ปะ
นี่ครับ ข้างล่างก็เป็นแพ ให้คนเช่าช่วงนี้คึกคืนครับ เราก็จะลงแพแล้วก็
กินกิน
เจ้าของแพก็จะลากไปอยู่กลางเขื่อน
แล้วเขาก็จะเก็บเงิน
แล้วปล่อยตามอัธยาศัย
แล้วเขาก็จะเก็บเงินเรา
โอเค thank you very much for you ครับยินดีต้อนรับครับท่านเพื่อนๆครับเดี๋ยวอัปเดตเป็นช่วงๆครับ ใกล้ถึงแล้วครับเพื่อนๆครับ
โทรหาพี่ดุลก่อน
ครับตอนนี้เราก็มาถึงแพเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่เดินยังเดินยังเซอะคิดดูดิ เดินยังเซ
ครับ
ผมเดินเซ
นี่บรรยากาศเรา
ต้องไปเอาแก้วแล้วนี่หน้าตึง
ครับนี่บรรยากาศครับ แพน้องฟินฟินครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับเด้อเก็บของออกจากรถก่อน ครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึง แพแล้วนะครับ นี่คือที่พักของเราของพวกเรานะครับ ภายในแพ ครับ ภายในแพก็จะมีตู้คาราโอเกะให้ อันนี้เป็นห้องน้ำครับ ตอนนี้ไฟยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวก็ต้องติดเครื่อง แล้วก็มีห้องย่อยอีกห้องนึง ครับ ห้องย่อยอีกห้องนึง ครับ อันนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวทำกับข้าวครับ ข้างหลัง อันนี้คือข้างหลังแพครับ อันนี้ก็คือเครื่องปั่นไฟครับ พอเสร็จแล้วเขาจะลากแพเราไปนู่นทางนู้น ครับ ก็มีหลายลำครับแพ จะ ลากลงออกทะเลนะครับ ไม่ใช่ทะเลออกกลางเขื่อน ครับ ก็จะลากไปกลางเขื่อน อันนี้เป็นเขื่อน ศรีนครินทร์นะครับ จังหวัดกาญ ครับ ครับ เรือลากแพ อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ จะได้มีไฟฟ้าใช้ บรรยากาศรอบๆ อ้าวเสียไม้ <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศเรือลากนะครับของเราเรือก็กำลังลากแพออกไป ครับ บรรยากาศกำลังคลึกครื้น อ่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเทศกาลปีใหม่นะครับ แล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ คนก็จะมาเหมาแพท่องเที่ยวกันเยอะ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆรับชมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ตรงนั้นแพแพล่มครับ ไปแล้ว ภายในแพก็จะมีร่มชูเสื้อชูชีพให้อ้าวอันนี้พ่อครัวทำอะไรครับ ตำส้มตำ <laughs> พ่อครัวอดุลตำส้มตำ แก๊งเราแก๊งเรา อันนี้ต้มไส้ไฟมีไหมไฟยังติดอยู่ ครับ มีน้องหมามาด้วยตัวหนึ่ง ครับ
นี่เราท่านใดเนี่ย
นะครับบรรยากาศ แพจะลากจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับ
เปาเปาอยู่นี่นะมาอีกแล้ว
ผมเป็นลากและขอดัน
ยูทูบ
ดันดันดัน
ยูทูบมาอีกแล้ว
สาวยโสธรใจคำพรอย่าน้ำตาไหล เคยเดินย้ายปีกลายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแคน เงียนบางองค์นาคผู้องค์คันคาแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนตกลงดินแกน เด ใจ คำพา
จิตมาเอาหันน่ะ
เย็ดเย็ด
อย่ามันถือหัวกัน
เย็ด แล้วขึ้นมาแต่ไม่ไม่ซองแถวเนี่ย ต้องสาม ก้อนถึง
เอาตัวเพื่อนมาเต็มเลย แล้วแม่งมาเต็มเลยข้างบนน่ะ เตอร์ เตอร์ ไม่ได้น้ำเหรอ พอโดดลงมาแล้วเนี่ย อ้าวมาออก YouTube พี่เปาหน่อยอ่ะ
อะไร
อ่าพี่เปาถ่าย YouTube อ้าวหนึ่งสองสามขอบคุณครับแบบวิดีโอครับไม่ต้องเก๊กครับ วันนี้มาในนามมงคลเจริญยนต์ครับผม รุ่งเรืองกาศาสตร์ไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมน้ำดื่มตะวันทิพย์ของ ตอนนี้กำลังจะยึดร้านมงคลเจริญยนต์แล้วครับ แล้วก็ร้านแต่งหน้าของพี่ผล จะยึดร้านแล้ว มอไซค์จะไม่มีที่จอดแล้วนะครับผม อันนี้ลูกค้าคนแรกครับ อันนี้เจ้าของคนแต่งหน้าครับ อันนี้มงคลเจริญยนต์ครับ
เดี๋ยวเก็บเก็บเก็บไว้บ้านหน่อยนะ
อันนี้รุ่งเรืองกันศาสตร์กับน้ำดื่มตะวันทิพย์ครับ แพ็คละยี่สิบห้าบาท สี่แพ็คส่งฟรี สี่แพ็คสองร้อยอันนี้สี่แพ็คสองร้อยครับผม
กี่แพ็คส่งฟรี
สี่แพ็คสองร้อยครับ
สิบสอง
กี่แพ็คกี่แพ็คส่งฟรี
สอง
สี่แพ็คครับ
สี่แพ็คส่งฟรีไปไหม สี่แพ็คส่งฟรี
สิบสอง
ส่งฟรียี่สิบสี่โลครับ
น้องมาจากไหนอีกอ่ะ
มันมาจากข้างบนหมดเลย
ใช่หรอ
มันตามมาหมดเลยเนี่ย อันนี้เจ้าของร้านแต่งหน้าครับ จะยึดร้านมงคลเจริญยนต์แล้วครับผม อันนี้เสียเปาโลที่คุ้นเคยกันครับ
เอาพี่ยาไปไหน
อันนี้คนขนน้ำของตะวันทิพย์ครับ
ผู้บุกเบินผู้บุกเบิน บุกเบิน
อันนี้เป็นเลขาของตะวันทิพย์ครับ เอากล้องหน่อยครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับอันนี้
อ่า วันนี้ดื่มอะไรครับ
เยิมน้ำเปล่าครับตะวันทิพย์
อ่าทำไมเป็นคนแบบนี้ครับ
น้ำเปล่าตะวันทิพย์
พูดไม่พอแล้ว อันนี้ เด็กขนน้ำครับ อันนี้เลขาของตะวันทิพย์ครับ อันนี้มงคลเจริญยนต์ที่จะลดน้ำที่จะยึดน้ำนะครับ ยึดร้านแล้ว อันนี้ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
ไม่ไปเล่นน้ำกันนะ
พี่เจี๊ยบแกไม่เล่น อันนี้ดีเจดีเจดีเจ
อันนี้ ดีเจของตะวันทิพย์ครับ
ไอ้พังเลย อะไร
เอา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  เอา เอา โอ้โหเต็มกล้องเลยโอ้ my god เอา เอาพี่ภูมิไม่หันมา อ่ะวิดีโอวิดีโอวิดีโอ
ครับนี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะครับ เราก็มาย่างอ่า อ่าอาหารที่เราเตรียมมานะครับ ที่ขึ้นแพมามีทั้งปลา หลายๆอย่างครับ หลากหลายอย่างครับ วันนี้มีความสุขมากเลยครับ ครับเดี๋ยว ก็เฮฮาปาร์ตี้กันตามภาษาวัยรุ่นครับ เออ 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 <laughs> เอาผู้ นี่ครับเสียไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นงานวันเกิดไองานขึ้นบ้านใหม่เท่าแก่เสียไหมครับ อันนี้เจ๊เออ อันนี้เท่าแก่ผู้ เออ เออเอ้า เสีย เออ
อ้าวเรียกประกันเลยชนผมอะ
เออ เออ นี่ครับ บรรยากาศกลางค่ำกลางคืนครับ ก็ประมาณนี้ เออ เออโจะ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 
อันนี้เดี๋ยวหาพี่เต้นนะ
ถ่ายไปดูถ่ายไป อย่าไปถ่ายปากเขาดิ ถ่ายบรรยากาศอ่ะ
ถ่ายบรรยากาศ ไอเหมียวด้วยเหมียวในห้องไอเหมียวไอเหมียวในห้อง
ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวมันวิ่งเดี๋ยวมัน
ไอเหมียวในห้องไอเหมียวในห้อง ไอเหมียวในห้อง
ไม่เอา
มันวิ่ง
วัด